ก็มันถึงเป็นจังหวะของเราที่เราจะไปรายงานว่าเราได้ดำเนินการหลังจากที่มีการทบทวนครั้งแรกเนี่ยไปแล้วเนี่ย สองปีสามปีที่แล้วเนี่ยเขามีข้อเสนอแนะว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อปรับปรุงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของเราให้ดีขึ้น ความตั้งใจแต่แรกเลยก็คือว่าจะไปนำเสนอรายงานการดำเนินการของเราเกี่ยวกับสถานการณ์สิทธิมนุษยชน บังเอิญก็ไปเกิดประจวบกับเหตุการณ์พอดีผมก็คิดว่ามันมันไม่น่าจะที่เราเราก็คงต้องไป เพราะเราก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเจอกับสมาชิก ยู เอ็น สมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น ครับแล้วจะได้ชี้แจงว่า อะไรต่างๆที่เป็นข้อกังวลของเขาให้ความกระจ่างในประเด็นที่เขาอาจจะยังไม่ไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้ก็คงจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งเพราะเราจะเจอ ในในวงการ ผู้ที่คือผู้ที่อยู่ในวงการสิทธิมนุษยชน เขาก็ต้องให้ความสนใจในประเด็น สถานการณ์เมืองไทยที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นเรื่องเขาก็คงอย่างที่ผ่านมาเราก็คงทราบเขาก็เป็นห่วงเรื่องของการควบคุมตัวการเรียกมารายงานตัวเรื่องของการจำกัดเสรีภาพในการแสดงข้อคิดความคิดเห็นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ด้านสิทธิมนุษยชน ที่หลายประเทศมีความกังวลให้ตนตกนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีเราจะได้ชี้แจงว่าจริงๆแล้วก็ คนที่มารายงานตัวถูกควบคุมส่วนใหญ่ก็ก็ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ใช่เป็นการควบคุมอย่างที่เขาเข้าใจกัน เสรีภาพของสื่อมวลชนก็ก็มีการจำกัดตอนต้นเพราะเราเราต้องให้มันเป็นเรื่องของความสงบเราไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์ความรุนแรงอะไรใช่ไหมครับตอนนี้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น มาตรการเหล่านี้ก็ได้รับการผ่อนคลาย ก็ก็จะเป็นเรื่องที่จะไปชี้แจงให้เขาได้ทราบ